สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับผมมีเจ้าตัว Toyota Hilux Tiger เครื่องยนต์ 2.5 D4D นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Common Rail นะครับสำหรับคัน Tiger ตัวนี้นะครับเป็นปี 2003 นะครับผม แต่ผมขอบอกเลยว่านะครับสภาพรถคันนี้นะครับหายากจริงๆครับถือว่าคันนี้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น แล้วก็น็อตไม่มีขยับสักตัวครับคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้ย้ำนะครับเครื่องยนต์ดีมากเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น สภาพรถคันนี้นะครับสวยเดิมบางเลยคันนี้เป็นปี 2003 นะครับผมรถเดิมๆอย่างนี้ครับหาได้ยากนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูภายนอกนะครับเดิมไม่เดิมอะไรยังไงนะครับเรามาไล่มาดูนะครับด้านหน้านะครับ จะเป็นโคมไฟหลอดนะครับเป็นโคมไฟไส้นะครับเป็นฮาโลเจนนะครับสภาพครับเดิมๆเลยโคมไฟเดิมๆด้านหน้านะครับไม่เคยชนเลยพวกตามตะเข็บต่างๆครับมุมสติกเกอร์นะครับตัวมอกนะครับอยู่ครบทุกอย่างน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ คือรถง่ายๆนะครับคันนี้ น็อตไม่มีขยับสักตัวเลย สภาพนะครับยังเดิมๆเครื่องดีมากนะครับสตาร์ทติดครั้งเดียวติดนะครับคันนี้ไม่มีปัญหาซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับผมทางเรานะครับ ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางนะครับผม ใช้ได้อีกประมาณสัก 8-9 เดือนนะครับถึงจะเปลี่ยนนะครับผมสภาพยางนะครับผมให้ประมาณ 50-60% นะครับผมก็ตามใช้งานนะครับยางตัวนี้จะเป็นยางขอบนะครับสักครู่ครับ ตัวนี้จะเป็น R14 นะครับตัวนี้จะเป็น ขอบ 14 ตัวนี้จะเป็นยางปี 2014 เช่นเดียวกันนะครับผมสภาพด้านในพวกโช้คนะครับสภาพเดิมๆเลยขับนะครับขับดีมากนะครับคันนี้ นี่พวกนี้นะครับเดิมๆเลย ครับพวกแก้มฝั่งนี้เดิมๆนะครับโลโก้อะไรอยู่ครบนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับพวกนี้สภาพเดิมๆนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น Smart Cab นะครับยังเปิดไม่ได้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ นี่พวกทางนี้นะครับเดิมๆก็จะมีริ้วรอยขีดข่วนนะครับตามการใช้งานนะครับ ลูกค้านะครับผม ซื้อไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเครื่องดีมากจริงๆครับอันนี้ขอย้ำเลย สภาพยางนะครับผมนี่ เป็นสภาพยางนะครับ พวกตรงเชสซีนะครับผมอันนี้คือไม่มีการพ่นสีนะครับสภาพยังเดิมเลยด้านท้ายนะครับเดิมๆสติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบ ไฟท้ายเดิมๆด้านท้ายไม่มีชนเลยก็จะมีรอยนะครับเป็นรอยบุบนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะไม่เห็นนะครับจะเป็นรอย ตามการใช้งานเลยคันนี้นะครับสภาพนะครับลูกค้าคนเก่ารักษาดีมากเลยครับ ดูด้านท้ายครับผม นี่ครับ ตัวนี้ป้ายมาจากบึงกาฬนะครับเครื่องยนต์ D4D ตัว Common Rail นะครับ ด้านท้ายเดิมๆเลยเดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ครับด้านท้ายนะครับสภาพครับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับพวกตามน็อตนะครับ น็อตนะครับไม่มีขยับสักตัวนะครับ นะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ สภาพนะครับยังสวยๆเดิมๆ ครับผม แต่ผมจะพามาดูฝั่งส่วนถัดไปกันเลย ครับผม ปิดง่ายนะครับคันนี้ปิดง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยด้านท้าย สภาพยังสวยงามนะครับผม อันนี้คือจะเป็นสีลอกนะครับ ตรงนี้นะครับ สีรถเดิมๆนะครับ จะเป็นสีลอกตามการใช้งานนะครับ ผมคันนี้ นี่ คันนี้ไม่ใช่ทาสีอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้สีลอกเฉยๆเราจะมาดูครับตัวยางครับ ครับ สภาพยางนะครับ ผม พวกใช้ทรงแท็กซี่นะครับ ไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมสภาพยังเดิมๆยังมีเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ก็จะมีรอยขีดข่วนนะครับ เล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเดิมๆครับ ตรงนี้เดิมๆแก้มฝั่งขวานะครับ ผมตรงนี้นะครับ จะมีรอยบุบนะครับ ผมเหมือนรอยเบียดนะครับ เหมือนจะไปกระแทกอะไรชนอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมมันจะเป็นรอยบุบนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นตามการใช้งานนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ผมถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สภาพเดิมๆขนาดนี้หายากมากนะครับ ผม เดี๋ยวราคานะครับ เราจะมาสรุปท้ายคลิปนะครับ ผมเรามาดูด้านในกันก่อนครับ ด้านในนะครับ ผมแผงประตูนะครับ นี่เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ผม นี่เปิดล็อกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง นะครับ ผม เป็นกระจกมือหมุนใช้งานได้ปกติครับผม นี่ครับ นี่ครับผมทุกอย่างนะครับเดิมๆเลยเรามาดูน็อตกันครับ น็อตนะครับ ผมจะไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับเลย สภาพยังเดิมๆครับผม นี่ ครับผม น็อตสภาพเดิมๆ เรามาดูเบาะครับ เบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังกับกำมะหยี่นะครับ ผมนี่กำมะหยี่ก็จะมีรอยคราบตามการใช้งานนะครับ ผมคันนี้ขายตามสภาพเลยภายในนะครับ ถือว่าดู ยังดูแบบไม่มีรอยขาดรอยขีดข่วนนะครับ สภาพถือว่ายังคงเดิมนะครับ นี่ พวกบอกขนาดยางนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ บอกหมายเหตุอะไรต่างๆนะครับ ผมอยู่ครบนะครับ เราจะมาดูเลขไมล์กันครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านตัวนี้จะไม่มีแอร์แบ็กนะครับ ผมด้านข้างนะครับพวงมาลัยไม่มีนะครับ ผม เราดูตามคอนโซลครับ คอนโซลสวยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับอันนี้เป็นฝุ่นนะครับ นี่อันนี้เป็นฝุ่นนะครับตามการใช้งานอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผม นี่นะครับ พวกนงเก๊ะอะไรนะครับ สภาพนี้ยังคงเดิมๆนะครับ ผม มีเก๊ะใส่ของให้ด้วย แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนรับประกันได้นะครับ ให้แอร์ไม่เย็นนะครับ ผมโอ้โหอันนี้เปลี่ยนน้ำยาแอร์ใหม่ให้เลยนะครับ สภาพแอร์นะครับ นี่ครับเลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 300,000 โลนะครับ ผม 300,000 กิโลเมตรนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องนะครับตอนสตาร์ทนะครับ ผมเสียงเครื่องดีมากนะครับ ดูนะครับ ผมบิดครั้งเดียวสตาร์ทติดครับ นี่ครับคือเสียงเครื่องนิ่มมากนะครับผม นี่ครับเราจะมาดูครับพวกแอร์นะครับเย็นฉ่ำแน่นอนครับผมแอร์เย็นฉ่ำรับประกันได้เลย นี่ครับ นี่เป็นปรับอุณหภูมิของแอร์นะครับเครื่องเสียงนะครับนี่รองรับ CD ด้วยครับมี USB นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองกดดู เครื่องเสียงเดี๋ยวเปิดอ๋อเปิดตรงนี้ครับผมปุ่มเปิดนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน ผมเล่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะติดเหมือนกันนะครับผมแต่ขอปิดเสียงไว้ก่อนแล้วติดลิขสิทธิ์ทาง YouTube นะครับ โอเคเรามาดูส่วนถัดไปกันครับมีช่องวางของนะครับมีเต้าเสียบให้ด้วยตรงนี้นะครับอันนี้อะไรเอ่ยโอ้โหมีพระนะครับผมโอ้โหพระอาจารย์นะครับ บุญลมครับผมหายห่วงแน่นอนครับผมปลอดภัยแน่นอนครับขับขี่นะครับมีพระอาจารย์ท่านช่วยเหลือนะครับผม นี่ช่องเก็บของครับมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์5 speed นะครับผมเป็นเกียร์ manual นะครับตัวนี้มีที่ล็อกเกียร์ให้ด้วยนะครับผมนี่ ส่วนถัดไปชั้นวางแก้วน้ำนะครับผมดีมากเลยนะครับพวกคันรถหรูคัน20 ล้านนะครับต้องซื้อครับที่วางน้ำใหม่แต่คันนี้มีให้นะครับผมเป็นไงล่ะครับ Lamborghini แบบต้องซื้อที่วางแก้วน้ำอันนี้แบบอันนี้มีให้เลยนะครับอันนี้ขอโม้สักนิดนึงนะครับผม นี่ครับมีช่องเก็บของให้ด้วยครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังกันนะครับ ก่อนจะมาดูหลังผมจะพามาดูเพดานนะครับ พวกเพดานนะครับตรงนี้นะครับสภาพนะครับตามการใช้งานเลยเพดานนะครับ แล้วขีดข่วนตัวนี้มียันด้วยหายห่วงครับคุณลูกค้ายิ่งมียันยิ่งโอ้โหภูมิใจแน่นอนครับ นะครับเราจะมาดูรอยเม็ดอาร์นะครับรอยปั๊มนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นนะครับผม สังเกตนะครับรถเดิมไม่เดิมดูยังไงครับเราเอามือนะครับด้านข้างนะครับผม นี่เราจะเอามือมันต้องเปิดตรงนี้นะครับผมต้องเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เอามือลูบดูว่าสองฝั่งนี้นะครับมันเท่ากันไหมมันติดทับกันไหมนะครับสภาพเดิมๆนี้ครับรับประกันได้เลยนะครับลูกค้าครับ นี่จับดูนะครับผมว่าสองฝั่งนี้นะครับสภาพมันเป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้เดิมๆเลยไม่เคยเคลียร์สีนะครับ สภาพสวยงามจริงๆครับคันนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังแล้วก็ไปดูห้องเครื่องนะครับ โอเค ดูหลังกันครับ โอเคครับเรามาดูด้านหลังกันครับ นี่นะครับเบาะนะครับสวยงามนะครับเบาะสวยงามตรงนี้นะครับไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยแตกหักตามการใช้งานนะครับอันนี้ไม่มีเบาะนะครับนั่งนิ่มสบายนะครับผมนี่สภาพยังใหม่ๆนะครับรอยขาดอะไรไม่มี ครับ มีเบาะให้ด้วยนะครับผม มีชั้นวางแก้วน้ำนะครับผมวางขวดน้ำนะครับ ครับ ทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆเลยไฟปกตินะครับผมตรงนี้ไฟรู้สึกว่าจะแต่งหรือว่าเป็นตามรุ่นของมันผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นปี 2003 นะครับแต่ว่าไฟเปิดปิดปกตินะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนั้นแล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่เปิดนะครับเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม โอเค สภาพเดิมๆครับอ้อมคันนี้สภาพเดิมๆเลย นะครับผม สภาพเดิมๆ พวกตามแผงประตูนะครับ ตรงนี้ครับ สภาพยังโอเคนะครับผมพวกรอยซิลิโคนนะครับ นี่รอยซิลิโคนนะครับ ผมลากยาวนะครับ สภาพยังคงเดิมๆ คันนี้ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับ ผมสภาพนะครับ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับ ผมนี่รอยการใช้งานไม่มีเลย ตรงนี้นะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สวยงามครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอพาไปดูฝั่งอื่นต่อนะครับ ตอนนี้ว่าคลิปมันนานแล้วนะครับผม ครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ สภาพนะครับยังคงใหม่ๆเอี่ยมๆเลย แต่ผมจะพามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับพอดีว่าฝั่งนี้มันเปิดยากนะครับก็ต้องขอใช้มือสองมือนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับเราจะมาดูตรงตะเข็บก่อนนะครับผม เรามาดูน็อตครับ สภาพน็อตเดิมๆอย่างนี้นะครับหายากนะครับผมอันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรรอยถลอกนะครับอันนี้จะเกิดจากการ สีลอกนะครับผมจะเป็นสีถลอกนะครับตามการใช้งานคันนี้น็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับผมทุกอย่างนะครับภายในห้องเครื่องเดิมๆ ไม่มีการแต่งมาแน่นอนครับ ครับผม เรียกช่างมาดูได้เลยครับสภาพนะครับเดิมๆตะเข็บทุกอย่างเดิมๆครับ เดิมๆเลยพวกนี้เดิมๆครับ หมายเลขนะครับอยู่ครบนะครับผมพวกคานตรงนี้นะครับเดิมๆสองฝั่งนี้จะเหมือนกันนะครับไม่เคยชนแน่นอนสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ครับผมคำเตือนอะไรมีครบนะครับ ครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องกันครับ เรามาดูสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่ครับ สติ๊กเกอร์ครับแล้วก็จะเป็นเพจนะครับเราจะมาดูเพจรถนะครับ เพจนะครับไม่มีสี ปนเปื้อนนะครับผมนี่ ปี 2003 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับผม พวกตามฝากระโปรงเดิมๆเลยตัวนี้จะไม่มีแผงกันความร้อนให้นะครับ โลโก้โตโยต้านะครับเห็นเด่นชัดนะครับผมเครื่องปรับอากาศนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ตัวนี้เป็นเครื่อง D4D นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากครับ เอาแล้วครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอสรุปราคาเลยนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับผมใครสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับ สภาพรถคันนี้นะครับถือว่ายังคงเดิมๆเลยใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมราคาอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับ ตัวรถนะครับอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับผม สนใจนะครับโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ใครสนใจครับโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับอยู่ด้านล่างลิงก์คลิปนี้นะครับผม ด้านล่างคลิปนะครับ มีข้อมูลทุกอย่างครับ รายละเอียดตัวรถนะครับผม ข้อมูลประการใดนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ไม่ครบถ้วนนะครับผมทุกอย่างนะครับ ข้อมูลจะอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ผมทุกอย่างจะ อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมสภาพนะครับ ยังคงเดิมๆนะครับ ผม สำหรับเป็นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ